วันนี้บังลิกมากับเรื่องที่ให้ชื่อว่าตามรอยอดีตครับ เราจะไปพูดคุยแล้วก็ฟังเรื่องจากคุณบังลิกกันครับ สวัสดีครับบังลิก
ครับสวัสดีครับพี่ตั้ม
อ่านี่เป็นครั้งแรกที่ผมได้เคยคุยกับคุณบังลิกไหมฮะ
ครับครั้งแรกครับผมไม่เคยเล่าที่ไหนเลยครับ
โอ้ยยินดีมากนะครับที่ให้เกียรติกับผม
ตื่นเต้นพี่
โอ้ไม่ต้องตื่นเต้นนี่ครั้งแรกที่มาเล่ากับ The Shock เลยเหรอ
ใช่ครับพี่ไม่เคยเล่าเลย
อ๋อเก็บความตื่นเต้นไว้ไม่ต้องตื่นเต้นไม่ต้องประหม่านะครับอย่างที่ผมแนะนำไปว่าครั้งแรกสำหรับนักเล่า
<laughs>
หลับตาแล้วก็นึกถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นค่อยๆเล่าครับค่อยๆเรียบเรียงว่าใครทำอะไรที่ไหนนะครับแล้วเรื่องจะดำเนินไปได้อย่างดีเองครับผมนะฮะอาจจะมีอาการประหม่านะไม่ต้องกลัวเดี๋ยวผมจะคอยประคับประคองให้เรื่องราวที่ฝากเอาไว้ทางฝั่งของข้อมูลส่งมาว่า
ครับ ครับผม
บังลิกเนี่ยเรื่องนี้เจอกับตัวเองแล้วก็เหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นที่บ้านในกรุงเทพผ่านมาแล้วนานทีเดียวครับยี่สิบกว่าปีเรื่องตามรอยอดีตเรื่องที่ว่าเนี่ยนะครับบังลิกครับเป็นยังไงครับเล่าให้พวกเราฟังหน่อยครับ
ครับ ก็คือย้อนไปเมื่อยี่สิบปีที่แล้วนะครับ
อืม
คือช่วงนั้นเป็นช่วงปิดเทอมนะครับของช่วงที่ว่าผมกำลังจะขึ้นปชั้นปสาม แล้วก็ทีนี้ ที่ซอยบ้านผมอะครับ
อืม
เขาจะมีหนังกลางแปลงมาลงครับ
ครับ
หนังกลางแปลงก็คือเขาจะฉายช่วงเย็นไปจนถึงสามสี่ทุ่มครับ
ถูก
และทีนี้ ผมในวัยเด็กกับเพื่อนๆในซอยก็จะไปเล่นกันที่นั่นทุกเย็นครับผมไปปีนเล่นเหล็กโครงเหล็กอะไรเงี้ยครับ
อืมอืม เออนี่เป็นโครงสร้างนั่งร้านนะนะอืม
ใช่ใช่ครับพี่
ครับ
ก็ไปปีนเล่นกันอย่างเงี้ยเป็นประจำครับ
อืม
แล้วก็ทีเนี้ย เย็นวันนั้นนะครับประมาณช่วงโพเพครับ
อืม
เกือบหกโมงเย็นนะครับ ก็คือนัดกับเพื่อนอยู่คนหนึ่งนะครับ ผมใช้เป็นชื่อชื่อนามสมมุติได้ไหมพี่
เอาเลย
ครับก็ชื่อรินนะครับแต่เป็นผู้ชายนะพี่
ริน อืม
ก็คือ บ้านรินเนี่ยจะบอกว่าอยู่ใกล้ๆกับบ้านผมไม่ไกลกันเท่าไหร่ เขาไม่ได้เป็นคนพื้นเพที่นั่นเขาเป็นคนใต้ครับแต่ว่าขึ้นมาอยู่กับป๋ากับมะเขาที่ที่ซอย ซอยบ้านเดียวกับผม
อืม
ก็คือเล่นมาด้วยกัน
ครับ
ทีนี้ ไอ ไอโครงเหล็กที่ว่าเราเล่นกันกับบ้านผมอะมันอยู่ไม่ไกลกันบ้านผมอะจะอยู่ติดกับคลองเลย
อืม
เป็นคลองพระโขนงครับคลองในซอยครับ
ครับ อือฮึ
แล้วก็ ชวนมาเล่นกันที่ชายคลองหน้าบ้าน
ครับ
แล้วผมก็บอกกับเพื่อนว่าเออเดี๋ยวไปหยิบของเล่นมาให้
เออ
นะครับก็ขึ้นไปบนบ้าน ก็ไปเอาของเล่นช่วงที่ผมขึ้นไปก็ไม่นานมากครับผม
อืม
ประมาณผมเดาเอานะครับน่าจะประมาณสักสิบห้านาทีสิบกว่านาทีครับ
อืม
แต่ในช่วงจังหวะนั้นน่ะผมลงมาไม่เจอเพื่อนผมแล้ว
อืม
แล้วผมมาเข้าใจว่าเพื่อนผมได้เดินกลับบ้านไปแล้ว
อืม
ผมก็เข้าบ้านเข้าบ้านปกติแล้วเวลาผ่านไปช่วงหัวค่ำครับประมาณทุ่มหนึ่งเนี้ยมะหรือแม่เขาเนี่ยมาที่บ้านผมก็ถามว่าเอ่อเห็นลินไหมเพราะว่าเห็นตอนเย็นมาเดินเข้ามาเล่นกันที่หน้าบ้านผม
เออ เออ ลินไปไหน
ใช่ครับผมก็เลยบอกกับเขาไปว่าผมลงมาจากบนบ้านอ่ะหลังจากเอาของเล่นอ่ะคือไม่เจอเขาแล้ว
อืม
ก็มันจะมีช่วงที่ว่าผมไม่เจอเขาเนี่ยก็คือมันจะมีรุ่นพี่คนหนึ่งเขาเดินผ่านหน้าบ้านผมคือชายคลองที่บ้านนะครับมันจะเป็นสะพานปูนทอดยาวเลยครับคลองเนี่ยมันจะมีสะพานปูนชายคลองเดินทะลุได้ทุกซอยครับ
อืม
ก็เขาเดินผ่านมาพอดีแล้วเขาก็เห็นลินเนี่ยครับไปยืนอยู่ที่สะพานไม้หน้าบ้านผม
อืม
แล้วเหมือนลินนะครับเอื้อมมือจะเหมือนไปจับลูกปลาเข็มครับอันนี้เขาเล่าให้ฟังนะครับคนที่เจอ
ครับ
เหมือนจะลงไปจับปลาเข็มที่ว่าอยู่ในคลองครับเอื้อมมือไปจับเขาก็เดินมาแล้วเขาก็บอกว่าเฮ้ยระวังตกน้ำนะไอ้หนู
อืม
ประมาณเนี้ยครับแล้วก็เขาก็เดินผ่านไปหลังจากนั้นก็ไม่มีใครเห็นเขาอีกเลยครับผม
อืม อืม
ก็คือช่วงจังหวะที่ผมลงมาก็ไม่เจอ
หมายถึงไม่เห็นทั้งทางด้านของน้องรินใช่ไหมฮะ
ครับ
ไม่เห็นอีกเลย
ครับ
อืม
ไม่เจอเลยครับก็คือช่วงจังหวะที่ผมขึ้นไปบนบ้านแหละครับก็คือช่วงจังหวะที่ลินเนี่ยไปที่สะพานไม้ชายคลอง
ครับ อืม
ครับ
ครับ
และทีนี้หลังจากพอแม่เขาทราบเรื่องเขาก็ได้ไป <coughs> ได้ได้ไปแจ้งผู้นำชุมชนนะครับ
อืม
ก็ได้ติดต่อเรือเรืออ่าเขาเรียกว่าเหมือนเรือตักผักปอดในคลองครับที่ตั้ม
อืมอืม
ก็คือออกตามหาแล้วก็ตักผักปอดตามชายฝั่งเนี่ยครับเผื่อจะเจอ
น้องริน
ศพอะครับ
อืม อืม
ก็คือมั่นใจว่าน้องน่าจะจมน้ำนะตอนนั้นนะครับ
คือตอนนี้ทุกคนวินิจฉัยเลยว่าน้องน่าจะเสียชีวิตแล้วล่ะนะ
ถูกต้องครับผม
อ่า ก็เลยมีการตามหาหลังจากนั้นเป็นยังไง
ก็คือทีนี้ตามหากันไปช่วงดึกแล้วครับตำรวจตำรวจก็มาเงี้ยครับแล้วก็ตอนนั้นนะผมกลัวมากเพราะว่าผมก็เด็กอยู่แล้วเขาก็ผมผมกลัวว่าผมเนี่ยจะเป็นเหมือนคนผิดอะครับประมาณเนี้ยครับผมก็กลัวผมก็ร้องไห้ครับแต่คือมะกับป่าเขาก็ไม่ได้โทษผมเพราะว่ามันมีพี่คนหนึ่งที่ว่าเห็นน้องยืนอยู่คนเดียวนะตอนนั้นครับ
อืม อืม
แล้วก็ ทั้งคืนนั้นคือหาน้องหาลินไม่เจอครับผม
ครับ
จนเช้าอีกวันหนึ่งครับประมาณ แปดเก้าโมงครับสายๆครับก็เจอศพ ของลินลอยขึ้นมาเหนือน้ำไม่ไกลจากที่ตกน้ำหน้าบ้านผมประมาณสัก สิบเมตรครับ
อืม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 
คือติดกับเสาไฟเลยบ้านผมไปหน่อยหนึ่งครับ
ครับ
ตรงกับหน้าบ้านเขาเลยครับตรงกับหน้าบ้านลินที่ว่าอาศัยอยู่เลยครับ
นี่ไงอ๋อ
ครับขนลุกเลยพี่ตั๊ก
โอ้
คือ คือหลังจากนั้นก็นำนำศพขึ้นมาแต่ทีเนี้ยทางศาสนาอิสลามครับเขาจะไม่นำศพเกินยี่สิบสี่ชั่วโมง
อืม
คือจะต้องนำไปทำพิธีทางศาสนาคือจะไม่ไว้ไว้ศพนานนะครับไม่เกินยี่สิบสี่ชั่วโมง
ครับ อือฮึ
ก็คือต้องไปทำพิธีทางศาสนา ก็ ก็ได้ไปทำพิธีทางศาสนาอะไรเรียบร้อยครับ ก็ช่วงในสามวันแรกนะครับ ก็ จะมีคนเดินผ่านตรงเนี้ยครับ ทุกคืนนะครับ
อืม
เพราะว่ามันจะเป็นสะพานปูนเดินผ่านทะลุได้ทุกซอยครับเขาจะเดินใช้ใช้เส้นทางนี้กัน
อืม
เขาก็จะเห็นเงาดำๆครับอยู่ที่หัวสะพานหน้าบ้านผมเป็นประจำ
อืม
จนไม่มีใคร ค่อยกล้าผ่านเท่าไหร่ช่วงเที่ยงคืนตีหนึ่งอย่างประมาณเนี้ยครับ
อืม
ตัวผมตอนนั้นก็ยังไม่ได้เจออะไรนะครับ แล้วทีนี้ผ่านไปได้ไม่เกินเดือนนะครับ มันจะมีต้นฝรั่ง ที่อยู่หน้าบ้านผมครับ อยู่ใกล้ๆกับจุดที่ลินได้จมน้ำมันก็จะมีรุ่นพี่ผมคนหนึ่งเขา ไปโหนเล่นกิ่งฝรั่งแต่เนี้ยความที่ผมเป็นรุ่นน้องเป็นเด็กผมก็อยากจะเล่นบ้าง
อืม
และจะมีพี่ชายของมะผม นั่งกินข้าวอยู่ไม่ไกลจากตรงนั้นแล้วผมก็กระโดดขึ้นไปโหน
อืม
พอผมโหนเสร็จ กิ่งไม้มันหัก พอหักเสร็จปุ๊บตัวผมอะตกลงไปในน้ำ
อืม
ไม่ไกลจากจุดที่เพื่อนผมจม
อืม
ทีเนี้ยผมก็ตะกุยคือผมสำลักน้ำแล้วผมลงไปยันพื้นเลยครับเหมือนผมตะกุยถีบพื้นดินนะครับ
ครับลงไปลึกอืม
แล้วมันเหมือน มีเงาดำครับ คอยดึงผม ดึงดึงนี่หมายถึงว่าดึงดันดันตัวผมขึ้นมาครับ
โอ้เหมือนมาช่วยอืม
ใช่ครับเหมือนมาช่วยครับ
ครับ
คือคือตอนนั้นผมว่ายน้ำไม่เป็นครับ คือเหมือนช่วยดันตัวผมให้ลอยขึ้นมาครับ
อ๋อ
มันเป็นเงาดำๆแล้วก็ สัมผัสได้ว่าเป็นมือครับ
อุ้ย
ดันผมขึ้นมา แล้วก็ พี่ชายของ มะผมก็ เอื้อมมือลงไปดึงผมขึ้นมาจากน้ำ
อืม
ครับ
อืม
หลังจากนั้นผมขึ้นมาผมก็ กลัวตัวสั่นนะครับก็ไม่สบายไปประมาณสองสามวันนะครับ
ครับ
แล้วผ่านพ้นไป ไม่กี่วัน ผมก็ได้ฝัน คือเหมือนฝันแบบ เจอลินเนี่ยครับมาที่หน้าบ้านมาเรียก
อืม อืม
ตรงประตูหน้าบ้านเลยครับที่อยู่ติดกับชายคลอง
อืม ครับ
ก็คือ มาเรียกชื่อผมแล้วก็ บอกว่า ลิก ไอ้ลิกกูจะไปแล้วนะอะไรเงี้ยครับ
อืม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 
ผมก็ถามว่า มึงจะไปไหน
อืม
อะไรเงี้ยครับ หลังจากนั้นก็ไม่ได้มีคำตอบจากลินตอบกลับผมมา
ครับ
มันก็ค่อยๆภาพมันก็ค่อยๆหายไปครับ
อืม
เช้ามาผมก็ได้ได้ไปเล่าให้กับ น้องสาวแม่ผมฟังแล้วก็ได้ไปบอกกับ พ่อแม่ของลินนะครับ
อืม
ว่าได้เจอเหตุการณ์แบบนี้เขาก็ได้ทำบุญ
ครับ
นะครับทำบุญไปให้ไปให้ลินครับผม
น้องรินอืม
ครับ
ครับ
หลังจากนั้นก็ผมก็ไม่ได้เจออะไรอีกเลยครับผม
อืม แสดงว่าน้องน่าจะได้รับบุญแล้วก็คงจะถึงช่วงเวลานะครับน้องอาจจะไปเกิดหรือว่าไปในภพภูมิที่ดีขึ้นนะนะฮะตามความเชื่อทางศาสนาของเขาอะนะครับถูกไหม
ครับครับ
อืมอืมนะฮะและยังไงนี่ก็คือเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดใช่ไหมครับ
ครับผมประมาณนี้ครับพี่ผมก็เจอแบบเหตุการณ์นี้แค่กับตัวเขาแค่ครั้งนี้แหละครับที่จมน้ำแล้วก็เหมือนจะเป็นเขาที่ว่า มาช่วยผมไว้
อืมเป็นเพื่อนรักที่รักกันมา
เรียนด้วยกันเลยครับ
เรียนแล้วก็เล่นด้วยกันผมนึกถึงแต่ต้องขอชมก่อนว่าวันนี้บังลิกทำหน้าที่ได้อย่างดีทีเดียวครับกับการเล่าครั้งแรกนะฮะ
ครับ ตื่นเต้นมากพี่
ถือว่า ไม่ตื่นเต้นเลยผมฟังแล้วแบบรู้สึกว่าเออน้องเรียบเรียงได้ดีแล้วก็นึกถึงสภาพของบ้านที่น้องเล่าอะนะครับอยู่ริมคลองจริงๆแล้วก็จะมีคล้ายๆเหมือนเป็นทางเดินปูนยาวๆเนี่ยนะฮะที่เลียบคลองไปซึ่งในระหว่างทางเดินเนี่ยก็จะมีทางที่แบบเชื่อมเข้าซอยนู้นเข้าซอยนี้แล้วบ้านของ
ครับ ใช่ครับพี่ ถูกต้องครับพี่
น้องรินเนี่ยนะครับก็จะอยู่ที่บริเวณใกล้ๆน้ำเนี่ยนะอย่างที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นี้เรื่องที่ผ่านมาเกี่ยวกับเรื่องของเด็กเล็กอะไรก็ตามแต่เนี่ยให้ระวังในเรื่องของสระน้ำน้ำหรือว่าคลองอะไรลำธารให้ดีนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเด็กที่ต้องเสียชีวิตไปนะครับ มีคนเห็นว่ารินเนี่ย
ครับ
พยายามยื่นมือจะไปจับเจ้าลูกปลาเข็มนะครับก็เลยมีคนมาทักว่าเฮ้ยหนูระวังตกน้ำตกท่านะแล้วนั่นก็คงจะเป็นครั้งสุดท้ายที่มีคนเห็นว่ารินยังมีชีวิตอยู่แล้วก็นั่งอยู่ตรงที่ตรงทางเดินใกล้น้ำถูกไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วเรื่องราวก็เลยเกิดขึ้นและด้วยความที่เป็นเพื่อนรักนะครับเขาอาจจะอยู่กันต่างภพต่างภูมิแต่ด้วยความที่ทางด้านของบังลิกมีเรื่องของประสบอุบัติเหตุตกลงไปในน้ำด้วยการไปปีนต้น ฝรั่งอะไรเงี้ยความรักของเพื่อนครับไม่ว่าเขาจะอยู่ที่ไหนเขาก็พร้อมที่จะเข้าช่วยเหลือก็มีการดันบังลิกขึ้นมาถือได้ว่าเป็นความทรงจำที่ถ้าเป็นผมเองผมจะจำไปจนวันตายเลยนะว่าเพื่อนผมที่ผมรักมากคนหนึ่งถึงแม้ว่าเขาจะเสียไปแล้วเขายังคอยดูแลและช่วยเหลือเราอยู่ เพื่อนอย่างนี้หายากถึงแม้ว่าจะเขาเสียไปแล้วก็ขอแสดงความเสียใจด้วยแล้วกันนะครับ
ครับผม
โอ้ยเล่าดีจังเลย
ตื่น ตื่นเต้นพี่ตั้ม
ไม่ไม่ตื่นเต้นเลยผมฟังแล้วรู้สึกอินตามด้วยแล้วก็สรุปเรื่องราวให้ฟังแล้วคือเป็นเรื่องที่เชื่อว่าน้องเจอมาจริงๆนะครับเอานะฮะได้เลยครับผมเรื่องราวสำหรับทางด้านของเรื่องของบังลิกนะครับ ตามรอยอดีตนั่นเองนะครับถ้าเกิดว่าน้องเห็นบอกว่ามีเรื่องราวที่เคยเจอมาอีกไหม
เคยเจอครับแต่ว่าเกี่ยวกับ
หรอ
เพื่อนผมเจอที่หน้าบ้านผมปัจจุ เอ่อคือบ้านที่เจอเนี่ยเป็นบ้านป๋าผมที่อยู่อยุธยา
อืม
แต่ที่ว่ากรุงเทพอ่ะที่นั่นคือบ้านมะของผม
อืม ครับ
แต่เรื่องต่อไปที่ว่าเกี่ยวกับเพื่อนผมเนี่ยคือมาเจอที่หน้าบ้านผมเลย
อ๋อเหรอ
ครับเกี่ยวข้องกับ พ่อแม่ผมด้วยคือออกมาช่วยเพื่อนผมที่เจอณตอนนั้น
ยาวไหมยาวไหมเรื่องนี้ยาวยาวไหม
ครับ ก็ไม่ยาวมากครับพี่
เฮ้ยฟังต่อเลยเพราะตอนนี้มีคนในห้อง stream ชมน้องบังลิกเยอะมากบอกว่าเป็นกำลังใจให้บังลิก
ขอขอบคุณครับ
แล้วก็อยากฟังเล่าเลยจากคุณหม่อมถนัดแชทนะฮะบอกว่าเอาฟังเลยบังลิกเล่าอีกเรื่องนึงเลยเชิญเลยครับ
ได้ครับพี่ตั้ม ครับผมก็พี่ตั้มผมอาจจะ จำได้บ้างนะครับเพราะว่าผม
อืมอืม
อาจจะไม่ได้เรียบเรียงมาดีมากเท่าไหร่
เชิญไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวช่วยประคับประคองอือหือ
ครับผม ครับผมก็ที ทีเนี้ยคือเรื่องเนี้ยที่เกิดขึ้นเนี่ยผมอ่ะได้ไปเรียนอยู่ที่อ่ามีนบุรีณ
อืม
ตอนนั้นนะครับ
อืมอืม
แต่ว่าบ้านบ้านที่อยุธยาเนี่ยคือเป็นบ้านที่พ่อผมปลูกไว้แม่ผมก็มาอยู่ที่นี่
อืม
แต่ตัวผมตอนนั้นไปเรียนอยู่ แล้วเพื่อนผมคนเนี้ยก็คือเรียนกับผมมาตั้งแต่ป ห้าครับผม
อืม
ก็รู้จักกันมานานครับไปเที่ยวด้วยกันอะไรด้วยกัน
อืม
ทีเนี้ยเหตุการณ์ในวันนั้นนะครับช่วงประมาณตีหนึ่ง เพื่อนผมนะครับได้ขับรถ ผ่านหน้าบ้านผมในเวลาประมาณตีหนึ่งนะครับแล้วก็ ไปเห็นเพื่อนข้างบ้านผม นั่งอยู่ชายคลอง
อืม
ก็คืออยู่ไม่ไกลจากบ้านผมรุ่นพี่คนเนี้ย เขาเขาเห็นอยู่ชายคลองเขาก็เลยไปจอดมอเตอร์ไซค์ แล้วก็ลงไปแล้วก็ถามชื่อ ก็คือผมใช้ชื่อเป็น แม็กแล้วกันนะครับ
ครับ
ก็คือลงไปถาม อ่าบังแม็ก อ่าทำอะไรอยู่อะไรประมาณเนี้ยครับ
อืม
แล้วก็ทีเนี้ย คนชื่อแม็กก็ไม่หันหน้ามา เพื่อนผมก็เดินเข้าไปใกล้ๆสักพักหนึ่งครับ
เออ
คนชื่อแม็กเนี่ยครับหันหน้ามาแต่ว่า ดวงตาของเขาอะครับ มันเป็นสีแดง
อืม
พอเป็นสีแดงเสร็จปุ๊บ ขนลุกเลยพี่ <laughs> พอเป็นสีแดงเสร็จปุ๊บ
อืม
เพื่อนผมมันก็ผงะหลังออกครับแล้วทีเนี้ย คนชื่อแม็กเนี่ยตัวเขาก็จะขยายใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นครับ
อุ้ย
เป็นเหมือนเขาเรียกว่าอะไรครับหมานินนะครับตัวใหญ่ๆใช่ครับ
หมานินอืม
คือที่เพื่อนผมเล่าให้ฟังแล้วก็ เพื่อนผมก็ตกใจแล้วก็จอดมอเตอร์ไซค์ทิ้งไว้ตรงนั้นนะครับ
อืม
แล้วก็ วิ่งหนี คือบ้านผมอ่ะจะอยู่ระหว่าง กลางๆแต่ส่วนที่เจอจะเลยบ้านผมมานิดนึง แล้วก็หน้าบ้านผมก็จะเป็นชายคลองเหมือนกันบ้านที่อยุธยา
ครับ
เขาก็จะวิ่งผ่านหน้าบ้านผมเลยไปสองหลังครับ
อือหือ
แล้วเขาตกใจเขาบอกว่าตัวมันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแล้วเขานึกขึ้นได้ว่า บ้านผมอยู่ตรงนี้ เขาก็วิ่งย้อนกลับมาเคาะประตูที่หน้าบ้าน
เออ
ทีนี้ป๋าผมกับม้าผมเขาก็นอนอยู่ เพื่อนผมก็ไปเขย่าประตูเขย่าป๋าป๋าม้าม้าเปิดประตูให้ให้หนูหน่อยเปิดประตูให้หนูหน่อย
เออ
คือป๋าผมก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาแล้วก็เปิดประตูก็เห็นว่าเป็นเพื่อนผมมาเรียก
ครับ อืม
แล้วก็ทีนี้เพื่อนผมก็ตัวสั่นอันนี้ผมฟังจากที่ว่าป๋าผมเล่าให้ฟังนะอันนี้พ่อผมเล่าให้ฟังว่า เพื่อนผมมาตัวสั่นมาก พูดจาไม่รู้เรื่อง มันบอกว่าเจอ สีดำๆตัวใหญ่มีขน ตาแดงประมาณเนี้ยครับ แล้วป๋าผมว่า ก็เลยให้ม้าผมมาไปหยิบปืนตอนแรกเข้าใจว่าเป็นเหมือนแบบ สักอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
ก็คือให้ม้าผมไปหยิบปืนออกมาแล้วก็จูงมือเพื่อนผมคนเนี้ย ไปดูว่าอยู่ตรงไหน
อืมไปดูเลย
คือแต่คือป๋าผมอะไม่เห็นมะผมก็ไม่เห็น แต่เพื่อนผมอะมันยังยืนยันว่ายังยืนอยู่ตรงที่เดิม
ยังเห็นอยู่
ถูกต้องครับ
โอ้ย
คือยังเห็นอยู่ว่าตัวมันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นครับ
อืม
จนตัวสั่นเหงื่อแตกไปหมดป๋าผมก็รู้แล้วครับว่าเจออะไร
อืมอืม
พอป๋าผมรู้ปุ๊บก็ จูงมือเข้าบ้านนะครับแล้วก็เข้าไปในห้องห้องผม แล้วก็ เอาผ้าห่มเอาหมอนให้นอนแล้วก็เพื่อนผมก็ตัวสั่นมาก
เออ
แล้วป๋าผมก็อ่าน อ่านดูอาครับของอิสลามครับอ่าน
อืม
ภาษาของอิสลามครับ
ครับ
คืออ่านให้ให้เพื่อนผมฟังเพื่อนผมก็ตัวสั่นสั่นสั่น จนค่อยๆหลับไปครับเพื่อนผมก็หลับไป จนเช้าอะครับถึงจะตื่นมาแล้วก็
อืม
กลับบ้านครับ
ครับ
ก็คือเช้ามาป่าผมก็ถามอีกทีนึงว่า เจอแบบนี้ใช่ไหม
อ๋อ
ไม่ใช่ไม่ใช่ตาลายหรือว่าตาฝาดใช่ไหม เพื่อนผมบอกว่าเจอจริงๆป๋า
อืม
หนูไม่ได้โกหกหนูเจอจริงๆครับ
อืมอืม ครับ
แล้วก็ป๋าผมก็ได้ไปส่งเพื่อนผมที่บ้านแล้วก็ไปเล่าให้กับ โต๊ะกะกีก็คือปู่กับย่าเพื่อนผมฟังว่าเมื่อคืนนี้ได้ไปนอนที่บ้านแล้วก็เจอเหตุการณ์แบบนี้ครับ
อืมครับอืมอืมอืม
ก็คือ แต่ก่อนตรงเนี้ยครับมันจะมีต้นตาลใหญ่คู่แล้วก็จะมีร่องน้ำผ่านต้นตาลนะครับ
เออเออ
ทะลุออกชายคลองได้
ครับ
ก็คือตรงที่เพื่อนผมเจอครับ
อืม
จะมีต้นตาลใหญ่
อ่าฮะ
ก็เรื่องประมาณนี้ครับพี่ตั้มที่ว่าฟังจาก
เหรอ อืม
ป๋าผมแล้วก็เพื่อนผมเล่าให้ฟัง
ครับเพราะว่าพอฟังจบแล้วเนี่ยประเด็นมันพุ่งไปเลยครับในเรื่องที่น้องบังลิกเล่าให้ฟังว่ายินดำนะฮะยินดำก็คือสัมภเวสีในส่วนของฝั่งของอิสลามนะฮะเขาเรียกว่ายินถูกไหมฮะ
ถูก ถูกต้องครับพี่ตั้มแล้วก็เรียกอีกชื่อหนึ่งก็เขาจะเรียกเป็นชัยตอนครับ
ก็เลย ชัยตอนใช่ไหมฮะทางฝั่งของภาษาของทางอิสลามนะฮะทีนี้ที่มาของไอ้เจ้าอสูรกายร้ายหรือว่าตัวที่เอ่อ
ครับผม
จากที่บังแม็กเนี่ยนะฮะกลายเป็นตัวอะไรดำๆนี่เนี่ยที่มาเขามาจากไหนอะครับ อ๋อ
คือคือคนที่ชื่อบางแม็กเนี่ยเป็นที่ว่าผมตั้งเป็นชื่อสมมุติขึ้นมาก็คือบ้านเขาอยู่
อืม
บ้านเขามีตัวตนจริงมีมีชีวิตอยู่ทุกวันนี้ก็อยู่แต่คือเพื่อนผมมาเห็นว่าเป็นบางแม็กนั่งอยู่ ครับ
อืมครับผม
แต่ที่จริงแล้วอ่ะที่นั่งอยู่ ไม่ใช่บางแม็กครับก็คือเป็นเป็นยินหรือชัยตอนเนี่ยแหละฮะ
อ๋อ เออเออมาแสดงตัวตนว่าเป็นบังแม็กในตอนแรกแล้วสุดท้ายก็คือมาแปลงกายใหญ่เริ่มเทิมจนเพื่อนเราเนี่ยเห็น
ถูกต้องครับ ครับผม
โอ้และไอ้เจ้าเอ่อยินยินดำเนี่ยนะฮะเขาจะมา บ่อยไหมหรือว่าไม่ค่อยออกมาบ่อย
เขา เขาจะมาในรูปมาในได้ในทุกรูปแบบครับ
ครับมาในช่วงไหน
คือจะแปลงกายได้หลายรูปแบบ
อืมอืม แล้ว
ครับผมก็
แล้วเขาอืม
แล้วก็ถ้าเป็นเขาเรียกว่าเหมือนถ้าอย่างอีกศาสนาหนึ่งอาจจะเรียกว่าพวกเทวดาหรือว่าอ่า สิ่งที่ดีครับถ้าอิสลามก็จะเรียกว่าเป็นเป็นยินดี
อืม อืมครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือยินที่ว่าเนี่ยเขาจะมาในลักษณะช่วงเดือนไหนวันไหนที่เขาจะมาปรากฏกายบ่อยๆครับ
อะไรเงี้ย คือ ยกเว้นเดือนรอมฎอนนะครับที่จะไม่มีสิ่งพวกนี้เกิดขึ้นเลย
อ๋อเพราะฉะนั้นก็อาจจะมีโอกาสพบเจอยกเว้นช่วงนี้ช่วงเดียว
ครับ
ครับ
ครับเดือนรอมฎอนก็คือเป็นช่วงที่ว่าอิสลามได้ละอ่าถือศีลอด
ครับ
นะครับช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ว่า เอ่อจะโดนจับขังหมดครับพวกยินชัยตอนพวกนี้ครับ
อืมอืม อืมครับเข้าใจแล้วอุ้ยเรื่องเล่าน่ากลัวแต่ละเรื่องของบังลิกไม่ธรรมดานะเนี่ยถือว่าเป็นครั้งแรกนะแล้วเชื่อไหมครับว่าเสียงของน้องเนี่ยเป็นเสียงที่ฟังดูแล้วแบบหล่อมากอะเสียงเพราะฟังแล้วดูแล้วแบบจรรโลงหูแล้วหลายคนผมไม่ได้พูดเองนะครับน้องบังลิกมีคนบอกว่าอยากจะฟังน้องเล่าต่อเล่าต่อเอาอีกเอาอีกบังลิกมาเล่าบ่อยๆนะชอบมาก
ขอบคุณครับพี่ตั้ม ครับ พอดี พอดีผมใช้เสียงบ่อยพี่ตั้ม <laughs> เพราะว่า
หรอ
ผมทำอาชีพเกี่ยวกับใช้เสียงตลอด
ทำอะไรอะบอกได้ไหม
ผมขายของออนไลน์ครับพี่ตั้มไลฟ์สด
อ๋อไลฟ์สดขายของออนไลน์ด้วยมีหน้าล่ะถึงแบบค่อนข้างที่จะแบบเรียบเรียงแล้วก็เว้นจังหวะการพูดได้ดีมากๆเราจะสามารถติดต่อติดตามทางด้านของบังลิกได้ทางไหนอะครับ
ครับ ก็ ถ้าเป็น Facebook ก็จะเป็นอ่า เป็นเพจแล้วกันนะพี่ตั้ม
อืม
เอ่ออ่าร้านอินดี้วินเทจครับ
ร้านอินดี้วินเทจใช่ไหมเดี๋ยวผมเข้าไปดูโอ้ยนี่ไงนี่คือน้องน้องบังลิกเหรอ
ครับ ครับผม
หุยหล่อเนี่ยไม่ธรรมดา
อ่าขอบคุณครับพี่ตั้ม
ครับแต่ว่ามีหลายคนนะครับเขาบอกว่าชื่นชอบแล้วก็เออชอบในจังหวะการเล่าของบังลิกเพราะฉะนั้นถ้าเกิดบังลิกเนี่ยมามีโอกาสได้ยินได้ฟังหรือเห็นอะไรเนี่ยมาเล่ากับ The Shock อีกนะเพราะว่ามีหลายคนชอบฟังเพลินมากจริงๆนะฮะ แล้วก็เข้าไป
ครับขอบคุณมากพี่ตั้ม
ฝากกดไลค์เพจของน้องอีกครั้งหนึ่งนะฮะน้องใช้ชื่อร้านใน Facebook ว่าร้านอินดี้วินเทจ by บังลิกนะครับชื่อนี้เสียไม่ได้โหผมชอบของวินเทจด้วยนะฮะอ่ะยังไงก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงและการคิดอะไรก็ขอให้สมหวังแล้วก็ขอให้ค้าขายร่ำรวยในฝั่งของ Facebook ด้วยละกันนะครับ
ครับ ครับพี่ตั้ม พี่ตั้มผมฝาก ผมฝากช่อง YouTube ได้ไหมพี่ตั้ม
เอาจัดเลยครับบังลิก
อ่าชื่อช่องบังลิกอินดี้ครับภาษาไทยครับ
บังลิกอินดี้นะพวกเราครับ
ครับ
มีโอกาสไปกดไลค์กดแชร์ให้น้องกันด้วยนะครับนะ
ขอบคุณครับพี่ตั้ม
ได้ครับโอ้ยชอบจริงนะน้องน่ารักมากเดี๋ยววันหน้ามาเล่าใหม่นะครับวันนี้ขอบพระคุณมากนะครับบังลิกนะ
ครับขอบคุณครับพี่ตั้มครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อ่า